The Return of the Fellowship of the Ring to the Two Tower เป็นชื่อตอนที่ยาวชิบหายเลยนะครับ ก็เนื้อหาในตอนนี้นะครับจะล้อเลียนเกี่ยวกับ The Lord of the Ring นะครับ ก็มีฉากดีๆหลายฉากครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ มาที่บ้านของสแตนตอนนี้นะครับคายสแตนเอริกนะครับกำลังเล่นแต่งตัวตามหนังเรื่อง The Lord of the Ring นะครับ ระหว่างที่ทั้ง สาม คนกำลังหา quest ทำกันอยู่นะครับแลนดี้นะครับก็เดินเข้ามานะครับแล้วบอกให้เอาเทป The Lord of the Ring นะครับไปให้บ้านบัตเตอร์ยืมหน่อยนะครับพวกเด็กๆที่ได้ยินนะครับก็บอกว่าโอ้ quest มาแล้วนะครับทำให้ทั้ง สาม คนนะครับถึงกับยิ้มพร้อมกันเลยนะครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับทั้ง สาม คนยิ้มแบบนี้ ระหว่างที่เด็กๆกำลังเดินไปส่งเทปก็มี moment ฮาๆเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีรถขับผ่านมานะครับคายก็บอกนะครับว่าเป็นมังกรพ่นไฟกำลังมานะครับเอริกที่แต่งตัวเป็นนักเวทนะครับบอกเขาจะใช้เวทมนต์ป้องกันเองนะครับหลังจากที่ใช้เวทป้องกันมังกรสำเร็จนะครับเอริกก็บอกนะครับว่าการเดินทางของนักเวทเรนเจอร์แล้วก็ยิวกำลังดำเนินต่อไปแต่คายก็บอกนะครับว่าเขาไม่ใช่ยิวนะครับเขาเป็นพาลาดินนะครับแต่เอริกก็บอกยิวเป็นพาลาดินไม่ได้นะครับตัดมาที่บ้านสแตนตอนนี้นะครับแลนดี้นะครับเขาบอกว่าเขาไปเช่าวิดีโอหนังเอ็กมานะครับเพื่อจะมาดูกับเมียตอนระหว่างเมียอะไรกันนะครับสำหรับฝรั่งคู่รักบางคู่นะครับเขาก็ใช้หนังเอ็กในการปลุกอารมณ์ทางเพศนะครับแลนดี้นะครับบอกว่าพนักงานที่ออฟฟิศเขาบอกว่าหนังเอ็กเรื่องนี้นะครับเป็นหนังเอ็กที่ฮอตที่สุดในโลกเลยนะครับแลนดี้ก็ไม่รอช้าครับเปิดเทปนะครับแล้วก็เดินเข้าไปหาเมียที่เตียงนะครับก่อนแลนดี้จะขึ้นเตียงนะครับแลนดี้ก็พูดนะครับบอกว่าเขาชอบชุดชั้นในเมียมากเลยนะครับแล้วแลนดี้นะครับก็ได้ถอดโชว์กางเกงในของเขานะครับแล้วก็ถามเมียว่าชอบไหมนะครับกวนตีนจริงครับฉากนี้ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังจะเริ่มนัวเนียกันนะครับแลนดี้ก็สังเกตนะครับว่าทำไมหนังมันไม่เหมือนกับหนัง X เลยนะครับแต่ปรากฏว่ามันเป็น The Lord of the Ring นะครับแลนดี้นะครับได้สลับเทปนะครับสำหรับบางคนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับยุคที่หนัง X ยังเป็นเทปวิดีโออยู่นะครับผมก็ที่ร้านเช่าวิดีโอตอนเด็กเขาเคยให้ผมผิดมานะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องต่อนะครับมาที่คายสแตนเอริกตอนนี้นะครับได้ส่งเทปให้พ่อบัตเตอร์เรียบร้อยนะครับแล้วก็พวกเด็กๆนะครับได้เรียกขอของรางวัลนะครับแต่พ่อบัตเตอร์บอกว่ามีแค่ความคิดขอบคุณก็พอแล้วนะครับแล้วก็ปิดประตูใส่เลยนะครับหลังจากที่พ่อบัตเตอร์ได้เทปมานะครับพ่อบัตเตอร์ก็ให้บัตเตอร์ดูนะครับเขาบอกว่าลูกดูอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมเพราะพ่อกับแม่ต้องขึ้นไปทำงานข้างบนนะบัตเตอร์ก็ตอบว่าได้นะครับบัตเตอร์ไม่รอช้านะครับรีบเปิดเทปดูนะครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นกับบัตเตอร์ครับเมื่อเด็กอย่างเขานะครับดูหนังเอ็กที่ร้อนแรงที่สุดในโลกต้องรอติดตามกันนะครับมาที่ด้านแลนดี้ตอนนี้นะครับแลนดี้นะครับกำลังขับรถออกตามหาพวกเด็กๆนะครับเพื่อถามว่าเทปอยู่ไหนแล้วนะครับแต่พอเจอนะครับพวกเด็กๆก็บอกว่าเอาเทปไปส่งให้ตามภารกิจแล้วนะครับทำให้เมียแลนดี้นะครับคิดจะไปสารภาพความจริงกับพ่อบัตเตอร์นะครับแต่ว่าแลนดี้นะครับเขาคิดแผนใหม่ขึ้นมาได้นะครับด้วยการบอกพวกเด็กๆนะครับว่าเขามีภารกิจใหม่ให้พวกเด็กๆนะครับคือการไปเอาเทปกลับมานะครับและเขาจะให้ของรางวัลเป็นการตอบแทนนะครับแต่แลนดี้ก็ได้บอกพวกเด็กๆนะครับว่าห้ามดูนะครับเพราะข้างในนั้นมีความชั่วร้ายอยู่นะครับตัดมาที่บ้านบัตเตอร์ตอนนี้นะครับบัตเตอร์ที่กำลังดูหนังเอ็กอยู่นะครับเขาก็บอกว่าใต้หว่างขาเขากำลังเกิดอะไรขึ้นสักอย่างนะครับ What happened นะครับระหว่างนั้นเอริกคายสแตนก็เข้ามาขัดจังหวะพอดีนะครับคายนะครับเข้ามาดึงเทปออกนะครับแล้วก็บอกว่าเขามีภารกิจให้เอาเทปกลับไปนะครับบัตเตอร์ก็พยายามพูดนะครับว่าขอดูให้จบก่อนนะครับแต่ว่าพวกคายก็ไม่ให้นะครับพอพวกคายเดินออกมาจากบ้านนะครับบัตเตอร์ก็ยังเซ้าซี้อยู่นะครับคายก็บอกไม่ได้นะครับแต่บัตเตอร์ก็บอกว่างั้นครับขอตามไปด้วยได้ไหมคายก็บอกว่าตามมาด้วยได้นะครับแต่ต้องแต่งตัวตามธีม The Lord of the Ring นะครับบัตเตอร์ก็บอกว่าได้ The Lord of the Ring ใช่ไหมบัตเตอร์นะครับขึ้นไปเด้าเด้าคายนะครับ คายนะครับบอกมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยบัตเตอร์ก็บอกนี่ไง The Lord of the Ring หลังจากที่เดาคายอยู่สักพักนะครับคายก็ทนไม่ไหวนะครับผลักบัตเตอร์ออกแล้วบอกว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องมาเล่นกับพวกกูแล้วนะครับมึงแปลกเกินไปแล้วหลังจากที่พวกคายสแตนเอริกเดินไปนะครับบัตเตอร์ก็ได้บอกนะครับว่าสมบัติของข้านะครับหรือว่าของรักของข้านั่นแหละครับบัตเตอร์ตอนนี้นะครับเริ่มกลายเป็นเหมือนกอลัมน์ในหนังเรื่อง The Lord นะครับส่วนเทปหนังเอ็กก็เปรียบเสมือนแหวนนะครับตัดมาที่ด้านสแตนเอริกคายนะครับระหว่างที่กำลังจะเอาเทปไปคืนนะครับก็เจอกับพวกเด็กรุ่นพี่นะครับสแตนที่ถือเทปอยู่นะครับพวกเด็กรุ่นพี่ก็แย่งไปจากมือนะครับพอพวกเด็กรุ่นพี่เห็นว่าเป็นหนังเอ็กนะครับพวกเด็กรุ่นพี่บอกจะเก็บไว้เองนะครับแต่พวกเด็กๆก็บอกว่านี่เป็นภารกิจของเขานะครับคายก็บอกนะครับว่าเทปนี้มันทำให้ทุกคนแปลกๆไปนะเอริกฉวยโอกาสตอนที่รุ่นพี่เผลอนะครับใช้ไม้กระทาตีไปที่มือนะครับแล้วก็แย่งเทปกลับมานะครับแล้วพวกเด็กๆนะครับก็ได้ฉวยโอกาสวิ่งหนีเข้าไปในป่านะครับพวกรุ่นพี่ก็ไล่ตามนะครับเหมือนจะโดนจับได้นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่โดนนะครับหลังจากนั้นนะครับทั้งสามคนก็ตัดสินใจไปหาเอลอาวุโสนะครับเอลอาวุโสก็คือคลายนะครับหลังจากนั้นนะครับพวกเด็กๆก็เรียกประชุมกันทุกคนนะครับทุกคนมารวมตัวกันนะครับที่บ้านคลายนะครับแล้วก็ตัดสินใจกันนะครับว่าจะทำไงกับเทปวิดีโอดีนะครับโทเค็นนะครับอาสานะครับว่าเขาจะเป็นคนดูเองนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับหลังจากที่โทเค็นดูเทปเสร็จนะครับพอเขาเดินออกมานะครับเขาก็บอกว่าเขาขอถอนตัวนะครับทำให้ทุกคนนะครับถึงกับตกใจเลยนะครับว่าเทปนี้มีอะไรกันแน่นะถึงทำให้เพื่อนถอนตัวได้เลยนะครับจนสุดท้ายนะครับเอลอาวุโสก็ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะเอาเทปไปคืนนะครับที่ร้านวิดีโอแต่ว่าการเดินทางมันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับจนสุดท้ายนะครับเอลอาวุโสก็ตัดสินใจนะครับส่งคนไปหกคนนะครับไปคืนเทปส่วนคนอื่นๆนะครับก็บอกว่าเขากลับบ้านดึกกันไม่ได้นะครับแต่ผมหาชุดทวิกมากเลยครับถังกาแฟอยู่บนหัวเฉยหลังจากที่แจกภารกิจเสร็จนะครับทุกคนก็กลับบ้านนะครับแต่ว่าเค้กนะครับถามว่าเรามีกันแค่หกคนเองเหรอวะสแตนก็บอกว่าไม่ใช่หกคนนะครับเจ็ดคนต่างหากเพราะตอนนี้วิญญาณของเคนนี่นะครับสิงอยู่ในร่างของเอริกคือซีซั่นหกนี้นะครับเคนนี่จะไม่มีบทบาทเลยนะครับเพราะซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับเคนนี่ได้หายตัวไปแล้วนะครับมาที่ด้านแลนดี้ตอนนี้นะครับแลนดี้ที่ไม่เห็นพวกเด็กๆกลับมานะครับก็เลยต้องบอกความจริงกับผู้ปกครองทุกคนนะครับทำให้ทุกคนนะครับรวมกลุ่มกันออกตามหาลูกๆนะครับแลนดี้นะครับที่รู้ว่าโทเค็นดูเทปไปแล้วนะครับก็กำลังอธิบายโทเค็นอยู่นะครับเมื่อผู้ใหญ่รักกันนะครับก็จะทำเป็นแบบนี้นะครับแต่โทเค็นก็บอกนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นนะครับโดนสี่คนพร้อมกันนี่คือความรักเหรอวะทำให้แลนดี้นะครับถึงกับตอบไม่ถูกเหมือนกันนะครับมาที่ด้านพวกเอริกตอนนี้นะครับพวกเอริกนะครับกำลังเดินผ่านบ้านหลังนึงนะครับกำลังเล่นเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์กันอยู่นะครับเอริกก็ได้เยาะเย้ยนะด่าว่าไอ้ตุ๊ดนะครับแล้วก็เดินไปนะครับระหว่างนั้นนะครับคายก็รู้สึกได้นะครับว่ามีคนแอบตามมานะครับคายก็บอกเอริกนะครับว่ามีคนตามมานะครับเอริกก็บอกว่าบัตเตอร์นั่นแหละมันแอบตามมาสองชั่วโมงแล้ว คือบัตเตอร์ตอนนี้นะครับสภาพมอมแมมมากเลยครับเหมือนกอลัมน์ในเรื่อง The Lord เลยครับตอนนี้เอริกก็ได้บอกนะครับว่าไม่ต้องไปสนใจบัตเตอร์มันเดี๋ยวมันก็ไปของมันเองนะครับหลังจากที่เดินมาสักพักนะครับพวกเด็กๆก็ได้ยินเสียงเหมือนแผ่นดินไหวนะครับปรากฏว่าพอหันไปนะครับเป็นเด็กรุ่นพี่ที่ไล่ตามมานะครับมาเป็นแก๊งเลยครับคราวนี้จิมมี่นะครับอาสาจะถ่วงเวลาไว้ให้นะครับจิมมี่นะครับกำลังจะพูดว่าห้าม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 ผ่านนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาติดอ่างนะครับทำให้เขาพูดไม่ทันจบประโยคครับพวกรุ่นพี่ก็ชนเขาสเละเลยครับน่าสงสารจริงๆครับฉากนี้ส่วนด้านคายเอริกสแตนแล้วก็เค้กนะครับตัดสินใจจะลงน้ำแล้วก็ข้ามไปอีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่า พวกเด็กรุ่นพี่กลัวน้ำนะครับตามที่เอริกบอกแต่เค้กบอกว่าไร้สาระนะครับเขาจะกลับไปเล่นกับพวกเด็กแฮร์รี่พอตเตอร์ดีกว่านะครับทำให้ตอนนี้นะครับเหลือสามคนแล้วนะครับแต่พอพวกเด็กรุ่นพี่ไล่ตามมานะครับพวกเด็กรุ่นพี่ก็กลัวน้ำจริงครับเพราะไม่มีใครอยากตัวเปียกนะครับเพื่อนๆก็คงจะเหมือนกันทุกคนนะครับตอนเด็กๆตัวเปียกกันได้นะครับแต่พอโตขึ้นไม่มีใครอยากตัวเปียกหรอกครับเพราะการข้ามแม่น้ำมานะครับทำให้พวกเด็กๆหลงทางนะครับคายกับเอริกก็เริ่มทะเลาะกันนิดหน่อยนะครับแต่ระหว่างนั้นนะครับบัตเตอร์ก็เข้ามานะครับบอกว่าเขารู้ทางลัดนะครับบัตเตอร์นะครับบอกว่าเขาบอกทางได้นะครับแต่เขาขอสัมผัสสมบัติหน่อยได้ไหมครับสมบัติที่ว่าก็คือเทปนั่นแหละครับแต่ว่าคายบอกไม่ได้นะครับมึงยังไม่รู้ตัวอีกแล้วว่าที่มึงเปลี่ยนไปขนาดนี้เพราะเทปสแตนนะครับทนไม่ไหวนะครับเข้าไปกระชากคอบัตเตอร์นะครับแล้วก็ได้บอกบัตเตอร์นะครับถ้ามึงไม่บอกทางนะพวกกูจะกระทืบให้มึงขี้แตกเลยบัตเตอร์นะครับด้วยความกลัวนะครับบอกเขาจะบอกทางเองนะครับแต่ว่าท่าเดินของเขานี่ครับตอนนี้กลายเป็นกอลัมน์ไปแล้วครับหลังจากนั้นบัตเตอร์ก็นำทางมาถึงร้านเช่าวิดีโอนะครับแต่พอมาถึงที่ร้านร้านเขาปิดแล้วนะครับระหว่างนั้นพวกรุ่นพี่ก็มาถึงพอดีนะครับแต่ว่าร้านเช่าวิดีโอของต่างประเทศนะครับจะมีช่องคืนวิดีโอได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเป็นช่องให้หย่อนเทปใส่ลงไปนะครับท้ายนะครับกำลังจะเอาเทปหย่อนใส่รูนะครับแต่ว่าบัตเตอร์นะครับด้วยความที่เขาต้องการสมบัตินะครับทำให้เขาแย่งเทปไปจากคายต่อหน้าต่อตาเลยนะครับแต่บัตเตอร์นะครับมันไม่วิ่งไปทางซ้ายมันไม่วิ่งไปทางขวานะครับมันวิ่งทางตรงไปหารุ่นพี่เฉยครับทำให้คายไม่มีทางเลือกนะครับวิ่งตามบัตเตอร์ไปนะครับแล้วก็อุ้มบัตเตอร์มาทั้งตัวแบบนั้นนะครับแล้วก็โยนใส่ช่องคืนเทปแม่งเลยครับคือฉากนี้ตั้งใจจะล้อตอนจบของ The Lord นะครับถ้าผมจำไม่ผิดพระเอกเอาแหวนไปทิ้งบนภูเขาไฟนี่อะไรสักอย่างนี่นะครับตอนจบกอลัมน์มันกระโดดตามแหวนลงไปนะครับหลังจากที่คายโยนบัตเตอร์ลงไปพร้อมเทปนะครับพวกรุ่นพี่ก็จะกระทืบพวกคายเอริกสแตนนะครับแต่โชคดีครับระหว่างนั้นครับพ่อแม่มาพอดีนะครับทำให้พวกรุ่นพี่นะครับต้องถอยก่อนนะครับครั้งนี้สแตนนะครับก็ขอโทษผู้ปกครองนะครับบอกว่าที่เขากลับดึกก็เพราะว่าเขาต้องเอาเทปมาคืนนะครับแต่ผู้ปกครองนะครับคิดว่าเด็กๆได้ดูเทปไปแล้วนะครับก็เลยมาถึงก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เฉยครับแลนดี้นะครับก็ได้อธิบายเกี่ยวกับท่าหกเก้านะครับท่าหกเก้าคืออะไรผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับโดยรวมๆแล้วก็พูดไว้ประมาณว่าถ้าจะทำอะไรที่แบบรุนแรงแบบโรคจิตไปหน่อยๆก็ต้องให้แฟนอนุญาตด้วยต้องสมใจยอมกันทั้งสองฝ่ายนะครับประมาณนั้นแหละครับแต่ทั้งสามคนก็งงนะครับเพราะว่าอยู่ๆผู้ปกครองก็มาพูดถึงเรื่องเพศให้ฟังนะครับทั้งที่สามคนยังไม่รู้เนื้อหาในเทปซะด้วยซ้ำนะครับทำให้ทั้งสามคนนะครับได้แต่ยืนช็อกอย่างเดียวนะครับไม่ได้ตอบอะไรกลับสักคำเลยนะครับหลังจากพูดเสร็จนะครับผู้ปกครองก็บอกงั้นเรากลับบ้านกันเถอะส่วนทางด้านบัตเตอร์นะครับก็ยังนอนกอดสมบัติของเขาอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็เนื้อหาในตอนนี้ก็จบแล้วครับส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาในตอนนี้ก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะครับก็ไม่อยากให้วิดีโอนานเกินไปนะครับเจอกันวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.